สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอเลขเด่นสามตัวบนเหมือนเดิมนะครับนะ เลขเด่นสามตัวบนหลักการทำก็คือใช้สูตรทั้งหมด สองสูตรนะครับนะ ใช้สองสูตรเดินมาแล้วสองร้อยห้าสิบงวด จากสองสูตรที่เดินมาแล้วสองร้อยห้าสิบงวดเนี่ยถูก อ่าแล้วก็เอามา เอามาชนกันทีไรนะครับนะเลขเด่นที่ชนกันมาทุกครั้งนะครับมาทุกครั้งไม่มีครั้งไหนที่ไม่มานะครับท่านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากทีเดียวเลยนะครับนะ แล้วเรามาดูกันสิครับว่าสองสูตรเนี้ยมาชนกันแล้วนะครับมันจะได้เด่น เลขตัวไหนสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับอ่านี่มาไล่ดูนะครับเห็นไหมครับว่ามันเดินมายาวนานทีเดียวนะครับชนทุกงวดมาทุกงวดชนทุกงวดมาทุกงวด ทีนี้มาดูซิ งวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบนี้ปรากฏว่าจากทั้งสองสูตรนี้ชนกันที่สอง สาม ห้า หก เก้านะครับ สอง สาม ห้า หก เก้า นะครับ เพราะฉะนั้น เลขสอง สาม ห้า หก เก้าจะต้องมาข้างบน อย่างน้อย หนึ่งตัวใช่ไหมครับอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับมาให้เห็นหนึ่งตัวนะครับ เล่นหวยข้างบนงวดนี้ถ้าไม่มีสอง สาม ห้า หก เก้าไม่มีทางถูกหวยแน่นอน ฟันธงได้เลยว่าไม่มีทางถูกหวยแน่นอน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสมาชิก ลองดูนะครับลองดูนะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันมากที่สุดเลยนะครับอย่าลืมนะ อ่าสอง สาม ห้า หก เก้า บางท่านบอกว่า ตัวเล็กมองไม่เห็นก็ให้ฟังเสียงพากย์ของผมละกันนะครับ ฟังฟังเสียงพากย์ของผมนะครับนะอย่าลืมนะสอง สาม ห้า หก เก้าและเร็วๆนี้นะครับจะได้พบกับแอปพลิเคชันต้อมอินเตอร์นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ในมือถือทุกๆระบบเลยนะครับเร็วๆนี้นะครับคอยติดตามนะครับน่าจะวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมจะเปิดให้ดาวน์โหลดนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนะต่อไปท่านก็ง่ายขึ้นติดตามได้ในแอปต้อมอินเตอร์เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับที่สละเวลามาดูคลิปของผมทุกๆคลิปนะครับและคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิป สรุปทีเด็ดนะครับสรุปทีเด็ดสองตัวบนสองตัวล่างและก็สามตัวโต๊ดนะครับนะ มารอชมกันว่างวดนี้ผมจะสรุปออกมาได้เลขตัวไหนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านกันนะครับ ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ